เมื่อวันที่ 3 สิงหาที่ผ่านมานะครับมีข่าวออกมาว่ามี 10 แอปอันตรายนะครับที่เพิ่งถูกถอดจาก Google Play Store ไปแล้วนะครับแต่แอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดหลักล้านหลักร้อยล้านนะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยมันดักข้อมูลมือถือของเรานั่นเองนะครับและ 10 แอปเหล่านี้มีแอปพลิเคชันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แอปพลิเคชันที่1นะครับก็คือแอปพลิเคชัน Noizz ครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับตัดต่อวิดีโอตัดต่อเพลงนะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ประมาณ 100 ล้านครั้งนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆมีแอปนี้ในเครื่องรีบลบเลยครับต่อมาแอปพลิเคชันที่ 2 ครับชื่อว่าแอปพลิเคชัน Zapya นั่นเองนะครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับแชร์ไฟล์นะครับหรือว่าย้ายไฟล์ต่างๆนั่นเองนะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ประมาณ 50 ล้านครั้งนั่นเองต่อมาแอปพลิเคชันที่ 3 นะครับก็คือแอปพลิเคชัน VFly นะครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการสร้างวิดีโอนะครับคล้ายๆแอปตัดต่อเหมือนกันนั่นเองนะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ 50 ล้านครั้งนั่นเองนะครับใครพบเจอรีบกำจัดไปด่วนๆเลยครับต่อมาแอปพลิเคชันที่ 4 นะครับก็คือแอปพลิเคชัน MVBit นั่นเองนะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับตัดต่อวิดีโออีกเช่นกันนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยถ้าพบชื่อนี้ในเครื่องให้รีบลบออกไปเลยครับต่อมาแอปพลิเคชันที่ 5 นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการตัดต่อเหมือนกันครับก็คือแอปพลิเคชัน BUGO นั่นเองนะครับมียอดดาวน์โหลดสูงถึง 50 ล้านเหมือนกันนั่นเองนะครับพบเจอที่ไหนให้รีบลบออกเลยครับผมและต่อมาแอปพลิเคชันที่ 6 นะครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเกี่ยวกับการเล่นเกมรับรางวัลต่างๆนั่นเองนะครับก็คือแอปพลิเคชัน Casey Drop นั่นเองมียอดดาวน์โหลดสูงถึง 10 ล้านครั้งเลยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกแอปเกมนะครับนายตึงหนืดอยากให้ผู้ปกครองระวังไว้นะครับเผื่อบางทีลูกของเราแอบไปดาวน์โหลดมาเล่นนะครับแล้วเราไม่รู้ว่ามีแอปนี้ในเครื่องเช็คดีๆนะครับต่อมาแอปพลิเคชันที่ 7 นะครับก็คือแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเล่นเกมรับรางวัลเหมือนกันครับก็คือแอป Casin นั่นเองนะครับซึ่งมียอดดาวน์โหลดสูงถึง 10 ล้านครั้งเลยนะครับและตอนนี้เราก็มาถึงแอปพลิเคชันที่ 8 นะครับ Fiction Novel นั่นเองนะครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับให้เราอ่านหนังสือเพื่อรับรางวัลต่างๆนั่นเองนะครับมียอดดาวน์โหลดสูงถึงหลักล้านเหมือนกันครับประมาณ 10 ล้านครั้งนั่นเองนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาพบกับ 2 แอปพลิเคชันสุดท้ายเลยครับก็คือแอปพลิเคชัน Cat EM นะครับกับแอปพลิเคชัน Trick นะครับแอปพลิเคชัน 2 แอปนี้เนี่ยคล้ายๆกันนะครับก็คือแอปพลิเคชันที่ให้เราทำอะไรบางอย่างเพื่อรับรางวัลนั่นเองนะครับอย่างเช่นดูวิดีโอเพื่อรับรางวัลนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินเข้า PayPal อะไรแบบนี้นะครับ2แอปนี้ก็เป็นแอปอันตรายที่มียอดดาวน์โหลดสูงถึง 5 ล้านครั้งนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ 10 แอปพลิเคชันอันตรายนะครับที่นายตึงหนืดเอามาอัปเดตในเดือนนี้นั่นเองนะครับอยากให้เพื่อนๆรีบตรวจเช็คมือถือของเรานะครับว่ามีแอปพลิเคชันเหล่านี้อยู่ในเครื่องหรือเปล่านะครับถ้ามีแล้วเนี่ยรีบลบทิ้งโดยทันทีเลยครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ